เปิ้นน่ะจื้อลูกตาล ส่วนนายคนเนี้ยเขาจื้อบีม เฮาเนี่ยเพิ่งรู้จักกันเมื่อวานนี้ เพราะว่าเฮาสองคนเดินจนกัน เนี่ยเปิ้นกำลังออกจากห้องกวดวิชามามันเข้าใจเลยอะ แล้วโทรศัพท์ก็ดันมาสลับกันอีก แล้ววันนี้ เฮากันเลยนัดเอาโทรศัพท์มาแลกคืนกัน
ไอ้ยังเป็นล้ำเป็นเหลือไอ้ยังเป็นล้ำประใจ มันเป็นจะได้ไปก็ตั้งหาเขา แค่ปะหน้ากันบอกกี่วันก็ทำเอาใจเฮาหนหอนหนาวหนาวบ่เป็นอันทำอะไร ไอ้ยังเป็นล้ำเป็นเหลือเขาเป็นแค่เพื่อนนี่นา เขาโทรมาหาก็ลุกลนหอนใจ เคอะเคอะเขินเขินเจอกี่ทีก็ยังอายก็เขามีดีตรงไหนถึงทำเฮาหน้าแดงบ่น่าเจอ เป็นแต่กาเอาไปพลาดทางกับเขามาได้ คนใจแข็งบอกแกคือทางภัยจะยกหัวใจให้เขาไปทั้งดวง ก็มีปะเลอะปะเตอปะใจประเทศนี้นา บ่เคยมีภัยจะเข้าตาเลยสักคน ก็ยอมรับเลยเขาน่ะเหมือนกับมีมนต์ได้คุยแค่บอกกี่หนหัวใจเฮาแทบละลาย ลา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  ไอ้ยังเป็นล้ำเป็นเหลือเขาเป็นแค่เพื่อนนี่นาเขาโทรมาหาก็ลุกลนหอนใจ คือเขาขึ้นเคินจากกี่ทีก็ยังอายก็เขามีดีตรงไหนถึงทำเฮาหน้าแดงบ่น่าเจอ เป็นแต่กาเอาไปพลาดทางกับเขามาได้ คนใจแข็งบอกแกคือทางภัยจะยกหัวใจให้เขาไปทั้งดวง ลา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  บ่น่าเจอ เป็นแต่กาเอาไปพลาดทางกับ เขามาได้ คนใจแข็งบอกให้คือทักไผ จะยกหัวใจให้เขาไปทั้งดวง ก็มีปะเลอะปะเตอปะจ่ายประเทศนี้นา บ่เคยมีภัยจะเข้าตาเลยสักคน ก็ยอมรับเลยเขาน่ะเหมือนกับมีมนต์ได้คุยแค่บอกกี่หนหัวใจเฮาแทบละลาย
ฮัลโหล ลูกตาลครับ พรุ่งนี้ไปดูหนังด้วยกันนะครับ
ไปเลยไปเลยไปไปสิไปสิไปเลย
ไป ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปก็ได้เจ้า
บ่น่าเจอเป็นแต่กา เอาไปพลาดทางกับเขามาได้ คนใจแข็งบอกให้คือทักไผ จะยกหัวใจให้เขาไปทั้งดวง
เสียงปรบมือให้น้องๆห้อง สามจุดสี่ หน่อยครับ
บ่น่าเจอ เป็นแต่กา เอาไปพลาดทางกับเขามาได้ คนใจแข็งบอกให้คือทักไผ